สวยครบ สวย
โอ้โห แอด
พื้น ไม่กูกูตายกูซื้อเชอริฟมา อ้าวเมมตัด
ห้องน้ำมีคนหรือเปล่า
มีแน่
กูตกใจนะเนี่ย
อุ้ยมี
นั่น
อะไร
เจ๊ได้เจ๊
สวย
เอ้ย
โอ้โหไวเปอร์สี่สิบไวเปอร์สี่สิบ
เออยิงไวเปอร์ครับเออ
มึงมันเดินมาจากบี ระวังแฟนให้หน่อย
อุ้ย
เจ๊เจ๊เข้าไป โอ้โหท้ายยิง ท้าย
กูโดนยิงได้ไงเนี่ยเฮียมันเกาะกูแต่ นี่อ่ะ
สองตัวอยู่เนี่ย
สวยก็เลยหนีตัวแรกอ่ะ
อ้าว ทำอะไรอ่ะ
เฮียรัว
ป้า โอ้โห โอ้ย มันเดินมาไม่ถึงพื้นด้วยซ้ำมึงดูดิเนี่ยเวลาเวลา
จัดการเลย
neon อ่ะแบบเอ้า เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย อุ้ยตกใจน่ะอุ้ยตกใจน่ะ
รอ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 
เยอะจ้า อ้าว
แม่งแม่งยังไม่ตายนะจะบอกว่า
มีสมมติไหน
สวยใช่ออฟ
เหลือออฟละ
อื
ข้างนอก
มไม่มีที่สำหรับมึง
ข้างนอกข้างนอก
โอ้
เลด
มีด้วยน่ะในร่องอ่ะเราตรงดรอปอ่ะเราตรงอ่ะ
สบายเลย
เนี่ย
เฮ้ยไปไหน เขามาจะรู้ไหมว่ากูอยู่เนี่ย
มันได้เห็นปะ
นั่นสิ
ไม่ไม่เห็นไม่เห็น เห็นไม่เห็น
เห็นไหมสรุป
เห็นเห็น
ตายแล้วกูอ่ะฮือ
ต่อหน้าหญิง โอ้ยโอ้ สวย
เอ้ย
เออ
กวนตีแม่งเลยไอ้หน้าเหี้ย
ประเด็น
อ๋อฮือ
ไปตัวแผ่นไว้ตัวแผ่น
อุ้ย
อ้าว
เนยเนยมาอยู่แมคโดนัลล์แมคโดนัลล์วอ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 
เฮ้ยกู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  วอมึงวอปิดไว้ดิ อย่ายาวปล่อย
เออ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เอาไม่โดนหรอ
ไม่โดนมันติดเสาตรงกลาง
สวัสดีครับ
โคตรเหี้ยเลย มีรูสองรูไม่เอาเอาตรงกลาง
เวลาเวลาเวลา
อุ้ย โอ้เดี๋ยวเราห้าสิบสองตัวมีนเดี๋ยวเรากับอ่าเชมเบอร์ สวยอุ้ย มีมีนี่มีนี่
Enemy remaining. Last player standing. Spike planted. Enemy remaining. Spike down mid.
Nice one.
Remaining. Player
Pillar.
กลับกลับ
Spike down B.
ได้มาดอนแล้ว โดนพิษโดนพิษ ไม่โดนว่ะ เฮ้ย vandal ยังไม่เข้าตัว
เฮ้ยมาเป็นไม่เดียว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 
สวย
เก็บไปได้ให้หน่อย
โอ้ยผมยิงอะไรของผมวะนะโมตัสสะภะคะวะโต
พี่เจมส์ขวาพี่เจมส์ขวา ขวาขวาใกล้พี่อ่ะ
มาตอนนี้ดิเฮ้ยเอ้ย
ร้อยสามสิบเจ็ดอยู่ในฮอ สามสิบเจ็ดในฮอ
โอ้ยโยน
ฮัลโหล
สวยเจ๊เอาอีกได้ไหมอ่ะ
นี่ไง
ดูดิพลังหมออ่ะกูจะฮิวอย่างเดียวเลยชีวิตเนี้ย
เมื่อกี้พี่เทหรือไม่พี่หันไปยิงเขาเลย โอ้
เฟดโล
อ๋อ
นี่พี่วอลเป็นแรงมาเลยดิ
ฮะ
เมนมีอ๋อเขาตาย
มันมา
เจ็ดอยู่หลังอีกเนี่ย
ไหน
มีเจดอีกมีเจดอีกมีเจดอีก
Last player.
สวยสถาน
เมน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 
เออรู้แล้วไอ้เฮียกูจะขึ้นเมนของมึง
โมพุทธายะ
Yeah, let's go baby.
อะไรสัมภาษณ์
Let's go.
ตกแล้วอ่ะที่คนเล่นแรง
เออกูดูหลังให้อยู่
เป็นล้านเลยครับ
หลังมา
หลังตัวนี้แฟงตัวนี้แฟง
อุ้ยสวยเฮีย
อะไรอ่ะ
โอ้กลับไปบ้าง
เก่งมากครับ
หน่วยเราเบ็ดเขาสุดยอดว่ะเฮีย
มึง
ฮะ
อุ้ยหนูยิงเข้าหัวสามตัวเลยอ่ะ
โอ้ยพี่คมมาชมอยู่สองคน คนอื่นตาย
โดนเบ็ด
เจ๊
เจ๊
เออ
ปืน
One enemy remaining. Last player standing.
โคตรโลอ่ะ
อุ้ย
Spike planted. Last player standing. One enemy remaining. Three down. Spike down. One enemy remaining. Enemy remaining.
อุ้ย
Last player standing. Smart move. My turn. Spike planted. One enemy remaining. You had your fun. My turn. Last player standing. Spike down. Attacker spawn.
Sorry bro.
โลสองตัวเลย
ดูสิโอร้อยสี่สิบพี่
ทานโทษนะกูกูกูเปิดอติมาให้กูหน่อย ขอตายหน่อยอ้าวอีเหี้ย เออ
ยีดสนจะลิงด้วยอ่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
คุณว่าสายลับ
นี่หรอตายนี่หรอ ตัวเปล่า
นี่ไง
นี่ไง
อุ้ยอุ้ย
ถ้าติดไปแล้ว
หิวไปแต่ไหมคะ
หน้าหมดแล้ว
ร้อยหนึ่งครบครบร้อยหนึ่ง สวย
เฮ้ยผมว่ามาหลังเลย
ล่าสุด
อุ้ย โอ้โหแฟดตรงนี้ซะด้วย
อ่อนแน่นอน
ดูทรงละ
เจ๊ยัง
อุ้ย
ไปแล้วแล้ว
สองตัวสองตัว
อุ้ย
เจ๊
มีอีก
ผมไหม
ไหม
อุ้ย
เข้าแบบไม่ถึงเลย
เฮ้ย เอ้คนนิ่งโง่ เฮ้ยโอ้ยยิงไม่ตาย ไม่โดนน้ำผม
อุ้ยอีกแล้วว่า
พี่ตายด้วยการเดียนเหรอคะเนี่ย
เดี๋ยวมึงก็ตายด้วยการเดียนเหมือนกันแหละ เป็นไงคะกลิ่นการเดียนเป็นไงบ้างคะลูก หืมไงจ๊ะ
ไอ้แม็ก
อุ้ยมันจุ๊บหม้อใส่กู
เฮ้ย
คนตัวเลยพี่
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห พี่บอกว่า
โอ้โหมันแปดสิบ
รู้จัก
มันมาพร้อมกันหมดเลย
สวยครับอุ้ยเจ๊ใจเย็นจัดเจ๋งอ๋อ
ก็บอกแล้วคำดาวโบคำดาวคำดาว ขัดได้เหนื่อยให้ห้าสิบ
หัวแข็งชิบหาย โอ้โห
มันไม่ยิงต่อเลยนะเว้ยเพราะว่ามันเห็นว่าดิงแล้ว
เพราะมันตายแน่นอนเลย
เออไม่โดนว่ะ
เทรดแล้วพี่เนย
ไม่โบตัวหนึ่งอ่ะเจ๊
เอ้ยโอ้ยดู กูจี เฮ้ย
มันโดนมันโดนเน็ตน้อยอ่ะนั่นแหละไซไซ
โดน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  โอ้
รอแป๊บรอแป๊บใกล้ถึงแล้วรอแป๊บรอแป๊บใกล้ถึง รอแป๊บรอ
ดีดี
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เออเออมึงรออันติมันหมดก็ได้
โอ้
โอ้
ย
โอ้
อ๋อ
โอ้โหชิบหายแล้ว
มาแล้ว
โอ้ชิบหายแล้วกระดูก
โดนกัด
อือหือ
ฮะ
เอ้า
เอา
เอาอุ้ย
เดี๋ยวสิ
เฮ้ยระวังนะมึง อุ้ยสวย
สวยเลย
อุ้ยเฮียกูลำโชว์อาถู
เลย
ประตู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 
อาร์ตอาร์ต
เฮ้ยเฮ้ยมึงจะเดินไปนั้นดิ มึงบอกให้มึงบอกให้กูช่วยมึงแล้วมึงเดินไปทำไม
เลยเลย
ครับผมครับนี่คือเนยเอง
คม ตัวนี้โล
อะไรอะ
สวย
อ้าว
อุ้ยเอา
ฮะ อ้าว
สวย
อุ้ย
ไม่สวยเจ๊
สวยเจ๊
อ่าตามกูมาน้องสุดรอ ท่านแน่
มันเห็นว่ะ
เห็นเหรอมึง นี่อย่าโลก
โอ้ย
ว้า
ปิดประตูด้วยไม่หรือว่าทำไง
แล้ว
ตรงเจนเต็มเลย
คือเอาแล้ว
เลน่ามีเลน่ามี
สวยเจ๊
เฮ้ยเฮ้ยเลน่ามาหลังมึงเลน่ามาหลังมึง
สวยเจ๊สวยอีกตัวนึงสวยเจ๊
นี่ไงเชี่ยวแล้วไอ้สัส
มึงมันเป็น ไปใส่อีกปะ
สวยเจ๊เก่งมาก
อ้าวพี่
ขอบเมน
สวยดิอุ้ยมันเข้าไปแล้วสวย
สวย เฮ้ยสวยเอามัน
เออ
อุ้ย ไทย
เจ็ดหกไอ้เฟรด
อ๋อ
เจ๊เจ๊หลังออก
มีเชโดเชโดอีกตัวหนึ่งเชโดอีกตัวหนึ่งสวยค่ะ
โอ้โหเป็นยังไง พวกเปรต
เออ
เฮ้ยดูปืน <laughs> ดูปืนดูปืน
ปืนที่อันตรายที่สุด
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวฟินิกซ์มันหลุดออกมาได้ไงไม่รู้ หลุดออกมาเจอระเบิดแล้วโอดิน